อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขณะนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบ นาทีนะครับ อ่ามา วันนี้ใครจะแวะเข้ามาที่ร้านก็ได้นะ วันนี้เปิดเร็วเพราะว่าน้องชายอยู่ เพราะว่ามีช่างเขามาทำเนี่ยทำโครงสร้างนะครับ อ้าวใครจะสั่งหกนิ้วนี่หกนิ้ว หกนิ้วเสียบเดียวนี่หกนิ้วเสียบเดียวสวยๆเลยนะครับ นี่ค่าสีค่าลายหนุนตรงนู้น เจ็ดต้นห้าร้อยนะครับค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกนี่เจ็ดต้นห้าร้อย นะครับสวยๆเลยดูสินะครับ ประมาณนี้ทั้งนั้นแหละนะครับ สวยๆเลยเจ็ดต้นห้าร้อยนะครับไซส์หกนิ้วหัวเดียวนะครับนี่ ดูดอกสวยๆเลยนะครับนี่ นะครับนี่ ดอกแรก เจ็ดต้นห้าร้อยนะครับเจ็ดต้นห้าร้อยขอค่าส่งห้าสิบบาท อันนี้เป็นไม้ลายต้นอันนี้ขายต้นละแปดสิบสองต้นร้อยห้าสิบนะครับนี่ใครที่จะซื้อเป็นไม้เหมาก็เจ็ดต้นห้าร้อยเท่านั้นครับเจ็ดต้นห้าร้อยก็จะไปแทงอุ้มๆแหละเจ็ดต้นห้าร้อยเดี๋ยวจะพาไปดูพาไปดูเจ็ดต้นห้าร้อย นะครับ เจ็ดต้นห้าร้อยสิบ ให้เท่าไหร่ดี อ๋อให้สิบแปดต้นพันเลยเอา ผมไม่อยากขายอ่าผมก็อยากรู้ลูกค้าจะช่วยผมซื้อแค่ไหนนี่ นี่ไม้แฟนซีเต็มเลยไม้แฟนซีเต็มเลยแปดนิ้วก็แปดนิ้วก็จะหมดแล้วนะครับแปดนิ้วแฟนซีจะหมดแล้วนะนี่ นะครับนี่ นะครับนี่ดู สวยสวยเลยนะครับนี่ดอกก็กำลังมาจะจะไปประมาณอย่างนี้นะครับนี่จะไปประมาณอย่างนี้นะครับจะไปลูกค้าก็ประมาณอุ้มอุ้มอย่างเงี้ยครับนี่ สิบแปดต้นพัน ขายเลยวันนี้สิบแปดต้นพัน นะครับโละเลยนี่มีเป็นโอ้โหเยอะอ่ะ <laughs> เยอะอ่ะในบ้านอีกอ่ะนะครับสิบแปดต้นพันนี่เจ็ดต้นห้าร้อยนะครับเจ็ดต้นห้าร้อยขอค่าส่งก็ ห้าสิบบาทนะครับสิบแปดต้นพันสิบแปดต้นพันขอค่าส่งแปดสิบบาทนะครับถ้าจะให้ส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ก็ขอเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับ อ่าสิบแปดต้นพันนี่สิบแปดต้นพันเลยสิบแปดต้นพันนะครับนี่ สวยๆใหญ่ๆเลยนะครับเจ็ดต้นห้าร้อยหรือสิบแปดต้นพันนะครับงามๆเลยงามๆเลยนะครับอ่าวันนี้ก็จะรับ อะไรนะ วันนี้ก็จะจะรับเอ่อสิบต้นไม้แฟนซีสิบต้นพันนี้อีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องคัดให้ลูกค้า ขาประจำแล้วนะครับก็คืออันนี้ก็คือนอกรอบแหละนอกรอบให้ลูกค้าใครจะสั่งก็รีบๆสั่งมาเดี๋ยวคัดให้ลูกค้าขาประจำแล้วของก็จะไม่มีแล้วนะครับก็วันสุดท้ายแล้วนี่ นะครับนี่นี่ครับไม้แฟนซีสิบต้นพันใหญ่ๆสวยๆเยอะๆเลยน่ะนะเต็มเลยเดี๋ยวต้องคัดขึ้นรถแล้วนะครับก็วันนี้ก็วันสุดท้ายก็ประมาณน่าจะปิดประมาณสองทุ่มนะครับก็จะจะหยุดรับอ่าแปดนิ้วอ่าไซส์แฟนซีสิบต้นพันขอค่าส่งแปดสิบนะครับ ครับใครที่จะสั่งเยอะกว่านี้ก็ได้อีกได้อีกนะครับก็บอกมาเลยจะเอาห้าสิบต้นจะเอาร้อยต้นเดี๋ยวคิดราคา ที่ ถูกลงให้นะครับเนี่ยครับก็ไม้ก็อ้วนๆแหละสวยๆแหละนะครับมันไม่ใช่ใหญ่บลึกบลากใหญ่มากผมก็เอาไปไม่ได้ใหญ่มากผมก็ต้องเอาออกเพราะว่าไม้มันจะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมก็ไม่ให้ไปนะเพราะว่ามันใหญ่เกินผมต้องไปขึ้นไซส์สิบเอ็ดนิ้วแล้วนะครับก็จะไปประมาณประมาณอย่างเงี้ยนะครับประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับไม้มาตรฐานนะครับไปแบบมาตรฐานนะครับเนี่ยครับก็เนี่ยครับ สิบต้นพันนะครับสิบต้นพันเป็นไม้มาตรฐานนะครับคือจะมีใหญ่ปนไปบ้างแหละผมก็คงไม่ให้แบบมาตรฐานอย่างเดียวหรอกก็ลูกค้าที่ได้รับก็จะเห็นนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยก็จะจะไม่ได้ใส่ไปนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นไม้เหมานะครับใหญ่ขนาดนี้ผมเอาไปขึ้นสิบเอ็ดนิ้วนะครับเนี่ยก็จะมีมาตรฐานแบบนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นมาตรฐานใหญ่ใหญ่สุดก็คือประมาณอย่างนี้โอ้แต่มันก็ใหญ่แหละนะครับมันก็ใหญ่แล้วแต่แต่เต็มกระถางอย่างเงี้ยมันจะผมผมจะไม่ให้ไปเพราะว่าเพราะว่าผมต้องไปขึ้นไซส์สิบเอ็ดนิ้วเพราะว่ามันจะขายราคานี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นทุนมันสูง นะครับเนี่ย สิบต้นพันขอค่าส่งแปดสิบบาทนะครับท่านใดสนใจทักทายมาเลยครับคุ้มคุ้มคุ้มมากๆนะครับคุ้มมากๆแล้วก็เนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ยไม้ไม้ที่แบบรากเนี่ยมันใหญ่เกินแล้วมันรากมันดันกระถางดันตูดกระถางเนี่ยรากเสียหมดพวกเนี้ยผมก็ตัดแล้วก็ตากแดดอย่างเงี้ยครับพอตอนเย็นๆมันแห้งแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลงปลูกนะครับเนี่ยตัดตากแดดนี้เลยให้ให้แผลมันแห้งให้รอยเน่ามันหมดเนี่ยครับตากแดดนี้เลยเนี่ยแดดอย่างนี้เลยเนี่ยแดดแดดเงี้ยเนี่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 ยตากแดดเลยพอประมาณห้าโมงหกโมงแดดตกก็เอาลงปลูกเลยครับแล้วก็จะไม่ไม่ลามต่อเพราะว่าให้แดดมันเผา ให้แดดมันเผาเชื้อโรคให้มันตายเนี่ยเนี่ยมันเบ่งมันเบ่งติดขอบกระถางเนี่ยจนแบบเนี่ยมันเบ่งติดขอบกันอันนี้อันนี้ต้นใหญ่มากเลยนี่ดูดิรากใหญ่มากเลยเห็นไหมนี่มันดันขอบกระถางนี่ให้จนเนี่ยรากเสียหมดเลยนะครับมันเป็นตออาราบิคัมอ่ะมันเป็นตอยักษ์ มันก็จะไม่หลบไม่เลี่ยงไม่อะไรมันก็ดันจนกว่าตัวมันจะเน่าหรือไม่กระถางก็แตกส่วนใหญ่ตัวมันจะเน่าก่อนเพราะว่ากระถางมันหนากว่าไง ผิวมันไม่ได้หนาพอไงครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเส้นนี้ก็เหมือนกันนี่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 เนี่ยที่ตัดเดี๋ยวเส้นใหญ่มากเลยเนี่ย เนี่ย ก็เลยต้องตัดเพราะว่ามันดันกระถางซะจนแบบตัวมันอะช้ำเองตัวมันเสียเองเนี่ยครับเนี่ย นะครับทั้งนั้นเลยนะครับทั้งนั้นเลยผมก็จะคัดออกนะครับเนี่ย เนี่ยของคุณของคุณต้อยนะครับเนี่ยก็คัดออกเพราะว่ามันดันเนี่ยมันสุดขอบกระถางเลยนะครับเนี่ยก็ก็เอาเนี่ยเดี๋ยวผมก็ตากตากแดดอย่างนี้แหละ พอตอนเย็นอ่ะพอตอนเย็นพอมันแห้งแล้วผมก็เอาลงปลูก นะให้มันสร้างรากใหม่เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากครับชวนชมมันมันไม่ได้ว่าต้องประคบประหงมอะไรมากก็คือเท่านี้แหละ มันมันมันไม่ได้แบบโอ้โหมีอะไรลึกลับซับซ้อนไม่ใช่ก็ตรงไหนมันตรงไหนมันเป็นแผลแล้วก็เอามาตัด ใครจะเอาไปล้างน้ำก่อนหรืออะไรก็ได้นะครับมันก็ดีนะครับแต่ผมก็ตัดแล้วก็ตากแดดนี้เลยแล้วก็ลงปลูกนะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะผมทำไม้มาตลอดอ่ะนี่ ไซส์หกนิ้วนี่เจ็ดต้นห้าร้อยสิบแปดต้นพันผมให้สิบแปดต้นพันเลยนะเนี่ย นี่ดูลูกไม้สวยๆนี่ไม้ใหม่ทั้งนั้นนะครับไม้ไม้ลูกไม้ใหม่ทั้งนั้นนะครับนี่ สิบแปดต้นพันขอค่าส่งแปดสิบสั่งมาได้เลยครับสั่งมาได้เลยนะครับมีเยอะมีเยอะนะครับมีเยอะนะครับเนี่ยใครสนใจก็ทักทายมาแล้วก็ ไซส์กระถางไม้แฟนซีเนี่ยแปดนิ้วเอ่อสิบต้นพันนี่ผมก็จะปิดรับ ตอนสองทุ่มวันนี้นะ อ่าปิดรับเที่ยงคืนวันนี้แล้วกันเที่ยงคืนวันนี้ปิดรับปิดรับไซส์ก็ไซส์สิบต้นพันนะครับเพราะว่าไม้ต้อง ลูกค้าสั่ง ไปแล้วก็คือสั่งมาแล้วเยอะเป็นพันต้นนะครับก็ต้องคัดให้ลูกค้าประจำละนะครับอันนี้ก็คือเรานอกรอบกันเราเราแบบผมก็อยากขายอยากขายให้ลูกค้าเจ้าเจ้าเล็กๆหรือว่ารายเล็กๆไปเลี้ยงไปอะไรนี่พวกนี้เขาไปลงร้านใหญ่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเขาก็บอกบังขายไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะสั่งวันไหนแล้วเขาสั่งมาเมื่อคืนละนะครับสั่งพันหนึ่ง นะครับก็ ก็ต้องปิดปิดรับละเพราะว่าเพราะว่าเราต้องเอาไปให้ลูกค้าขาประจำแล้วนะครับก็คือต้องคัดคัดของขึ้นไปให้เขาก่อนนะครับอ่าเนี่ย ก็สวยๆเลยนะครับนี่ นี่แปดนิ้วหัวเดียวก็มีนะแปดนิ้วหัวเดียวนี่ใครต้องการก็ทักทายมานะครับนี่ไม้แฟนซีเนี่ยพอมันติดดอกแล้วมันสวยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยซื้อเหมาไปเนี่ยสิบต้นพันเนี่ยคุ้มจะตายเนี่ยพอติดดอกแล้วสวยๆนั่นแหละนะครับนี่ นี่นี่นี่ไม้หัวเดียวนี่ดูไม้หัวเดียวนี่ ไม้หัวเดียวนี่เห็นไหม เนี่ยแปดเออเจ็ดต้นห้าร้อยนี่เจ็ดต้นห้าร้อยสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยเนี่ย นะครับเนี่ยสวยๆเลยแล้วผมให้สิบแปดต้นพันเลยนั่นน่ะแต่มันตุมๆไปเอาไปบานที่ลูกค้าเหอะนะครับเนี่ยสิบแปดต้นพันนี่สวยๆเลยสิบแปดต้นพันขอค่าส่งแปดสิบ นะครับถ้าส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ก็ขอเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าส่ง อี เอ็ม เอส มันแพง นะครับอ่าแล้วก็มีนี่ ใบด่างหินอ่อนไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับสามต้นห้าร้อย นะครับสามต้นห้าร้อยเจ็ดต้นพันอ่าผมให้เลยเจ็ดต้นพันนี่สามต้นห้าร้อยเจ็ดต้นพันนี่ อ่ามีด่างหินอ่อนก็มีด่างสลัญญาก็มีนะครับนี่เค้ากันไปนะครับใครจะสั่งยังไงก็ได้สั่งมาเลยนะครับนี่ สามต้น สามต้นห้าร้อยเจ็ดต้นพันนี่ สามต้นห้าร้อยก็ขอค่าส่งห้าสิบเนาะเจ็ดต้นพันก็ขอค่าส่งแปดสิบนะครับใครต้องการที่มันแบบ เออเยอะกว่านี้หรืออ่าใครต้องการที่จะส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์หรืออะไรก็ ก็ทักทายมาก็ก็บอกผมก็ต้องขอค่าส่งเพิ่มอีกเท่าไหร่นะอีกอีกห้าสิบบาทนะครับนี่ นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาเลยนะครับสวยๆไม้ใหญ่ๆสวยๆดูสิ ใหญ่สวยมากใหญ่สวยมากนะครับเนี่ย ครับโอ้โหล่ำๆสวยๆเลยเนี่ย ด่างหินอ่อนอันนี้คือด่างหินอ่อนนะครับนี่ด่างหินอ่อนใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่ๆเลย แล้วก็ด่างสลัญญานะครับเนี่ยสวยๆเลยสวยๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยดูดิสวยๆเลยนะครับเนี่ยสามต้นห้าร้อยเจ็ดต้นพันนะครับท่านใดสนใจทักทายมาท่านใดสนใจทักทายมาเลยนะครับท่านใดสนใจทักทายมาเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับก็ก็มีมีมีหลากหลายครับมีเยอะนี่ไม้ไม้กระถางครึ่งปี๊บอ่ะโป๊ยเซียนเราไปดูโป๊ยเซียนไม้มีเยอะโป๊ยเซียนนี่ ต้นละร้อยโป๊ยเซียนนี่ขอต้นละร้อยนะครับนี่เป็นไม้ตัวใหม่ๆสวยๆเลย นะครับนี่ ต้นละร้อยนี่ดอกสวยๆนะครับนี่ นะครับต้นละร้อยนี่นี่ไปก็เป็นชมพูเข้มชมพูอ่อนแล้วก็ขาวอมเหลืองนะครับเนี่ยขาวอมเหลืองนี่นะครับดอกชมพูเพิ่งมาเห็นว่าดอกชมพูจะมาช้ากว่าเขาแต่สวย นะครับเนี่ยสวยมากเลยนะครับเนี่ย ชมพูเข้มแล้วก็ชมพูอ่อนนะครับก็ขายต้นละร้อยครับเอ่อขอค่าส่งก็กระถางละห้าสิบบาทส่งทั้งกระถางนะใครสั่งสามต้นก็สามต้นสามร้อยขอค่าส่งแค่ร้อยเดียวเป็นสี่ร้อยไปทั้งกระถางเลยนะไปทั้งกระถางเลยอันนี้เป็นไม้ดอกแรกเป็นไม้ตัวแรกนะเป็นไม้ดอกแรกเลยดอกใหม่เลยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับสวยๆนี่ ยางอินเดียด่างก็มีนะครับต้นละสามร้อยขอค่าส่งก็กระถางละแปดสิบ นะครับเนี่ยขอค่าส่งก็กระถางละแปดสิบนะครับก็สามต้นขอพันหนึ่ง สามต้นขอพันหนึ่งรวมค่าส่งเลยนะครับเนี่ยใครใครสนใจนี่อย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับต้นละสามร้อยขอค่าส่งกระถางละแปดสิบสามต้นขอพันเดียว ขอค่าส่งสามต้นขอพันเดียวผมพร้อมส่งเลยนะไปทั้งกระถางเลยนะครับแล้วก็มีไซใบสักมีสองต้นนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานอกนั้นมันเล็กมันขายไม่ได้ก็ต้นละสามร้อยขอค่าส่งก็กระถางละร้อยนะครับเนี่ยสนใจมาสนใจก็สั่งมาใครสั่งสองกระถางนี่ก็ขอค่าส่งก็ร้อยห้าสิบมาเนี่ยไปเลยผมแบกค่าส่งเองนะครับเนี่ยใครสั่งทั้งสองต้นนี้ก็เท่าไหร่หกร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยสองต้นนะครับเออ นะครับเหมือนกันเหมือนกันเอ้ยอันนี้ ได้ได้ไม่เป็นไรผมบอกไปแล้วนะครับจริงๆมันต้องขอค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตามนั้นเลยครับท่านใดสนใจแบบไหนก็ทักทายมานะครับมีเยอะๆวันนี้ก็ช่างทำงาน นะครับเนี่ยนะครับไม้ครึ่งปี๊บไม้อะไรก็เยอะนะครับไม้ต้นใหญ่ก็มีเยอะนะครับนี่ท่านใดสนใจก็ทักทายมาเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับเพราะว่าเดี๋ยว เอ่อต้องเข้าร้านข้างในไปเก็บกระถางเก็บอะไรเพื่อว่าย้ายกระถางมาตรงนี้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่จริงซื่อสัตย์และจริงใจนะครับแล้วก็สามประการที่จะทำให้ชีวิตท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองไม่ตกระกำลำบากก็คือซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูนะครับแล้วก็ฝากเนี่ยใครจะสั่งต้นไม้สั่งตรงนี้เลยครับเนี่ยอุ้ยไกลหน่อยเออนี่เนี่ยตรงนี้เลยครับนี่นี่นี่ไลน์แอดนะครับ Little Garden สั่งได้เลยครับนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลย Little Garden ข้างล่างนี่ครับสั่งเลยสั่งเลยนะครับสั่งอะไรสั่งเลยนะครับแล้วก็ฝากกดถูกใจ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามใน YouTube ให้หน่อยนะครับเพราะว่าจะได้มีผู้คนเห็นมากขึ้นแล้วก็คลิปของผมจะได้ขึ้น เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะขึ้นในโทรศัพท์ท่านลูกค้าจะได้เห็นก่อนเลยนะครับนี่ สวยมากอันนี้ลูกไม้ไม่มีชื่อ เนี่ยผมจะมีลูกไม้เยอะนี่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 ต้นข้างในเห็นไหมนี่ นะครับ สวย นี่ชมพูตัวใหม่นะครับ ก็ ฝากในในเฟซในไลน์ก็ฝากกดถูกใจกด กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่า ในเฟซนี่โดนปิดกั้นอ่ะโดนปิดกั้นยังไงก็ช่วยผมหน่อยนะครับ ก็เผื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมมาเปิดร้านใหม่ ผมเปิดร้านใหม่ริมถนนเงี้ยก็มันก็เนาะ โอ้ปัญหาอุปสรรคต่างๆเยอะนะครับ ไหนจะอะไรต่อมีอะไรโอ้เต็มไปหมดเลยค่าตั๋วหุ้ยค่าใช้จ่ายเยอะนะครับนี่ อะไรนะหัวใจเศรษฐี สามต้นห้าร้อยนี่สามต้นห้าร้อยพร้อมค่าส่งเลยนะไปทั้งกระถางเลย ต้นเดียวก็ต้นละเท่าไหร่ ต้นละ ผมจำไม่ได้ละต้นเดียวต้นละร้อยห้าสิบอ่าต้นละร้อยห้าสิบนะครับนี่ ขอค่าส่งก็กระถางละห้าสิบพอนะครับ ก็สามต้นห้าร้อยพร้อมส่งเลยเนี่ยหัวใจเศรษฐีต้นสวยๆใหญ่ๆนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับไม้สวยๆมีเยอะไม้สวยๆมีเยอะนะครับนี่ดอกกำลังมาเนี่ยนี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูงครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ